หมูย่างปลาร้ากลิ่นหอมมาเลยนะครับ จานนี้เนี่ยต้นทุนประมาณสัก ยี่สิบ กว่าบาทนะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด บาท ก็จะมีหมูย่างเจ็ดไม้ แล้วก็น้ำจิ้มปลาร้านะครับ น้ำจิ้มแจ่วปลาร้าเนี่ยถ้วยหนึ่ง ผมว่าผมจะขายสักประมาณชุดละ ห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะมีผักมีอะไรด้วยนะ เดี๋ยวผมจะนำสูตรอร่อยๆนัวๆมาแชร์ด้วยนะครับ เรามาผสมหมูนะครับกับเบกกิ้งโซดาก่อนนะครับ เราก็จะใส่เบกกิ้งโซดาลงไปนะครับ โรยให้ทั่วเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำไปทีละนิดครับ แล้วก็ ขยำเบกกิ้งโซดากับหมูนะครับ เราจะทำให้หมูมันนุ่มขึ้นนั่นเองนะ เวลาใส่นะครับ ก็ใส่น้ำทีละนิดนะครับ แล้วก็ขยำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอว่าน้ำเริ่มงวดนะครับ ก็ใส่เพิ่มเข้าไป สูตรนี้นะครับ เราต้องการให้หมูปลาร้าของเรามีความนุ่มนะ เราก็จะใส่น้ำไปเรื่อยๆ จนกว่า น้ำจะแบบขลุกขลิกนะครับ จะเห็นไหมครับว่าเวลาพอใส่ไปพอเวลาขยำไปนะครับ น้ำมันก็จะงวดหายไปนะครับ เราก็เติมไปทีละนิดทีละนิดครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้มีน้ำขลุกขลิกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมซอสสำหรับหมักหมูกันครับ ต่อไปมาเตรียมซอสสำหรับหมักหมูนะครับ อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ผมก็ใส่ซีอิ๊วขาวตามลงไปครับ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ทำการคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการละลายน้ำตาลมะพร้าวก่อนนะครับ น้ำตาลมะพร้าวตอนนี้ยังเป็นก้อนๆอยู่นะ และที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือนี่เลยน้ำปลาร้าภาทองนะครับ ได้รสแซ่บแบบอีสานแท้ๆเลยนะครับ อีสานบ้านเฮา ได้รสแซ่บนัวถึงใจนะครับ กลิ่นหอมเลยนะครับ จากนั้นก็คนส่วนผสมของซอสให้เข้ากันเลย กลิ่นหอมมากๆครับ จากนั้นนะครับ ก็ใส่หมูที่เราหมักกับเบกกิ้งโซดาลงไปเลย เราคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะครับ กับหมู สำหรับสูตรซอสหมักสูตรนี้นะครับ เราสามารถหมักหมูได้ตั้งแต่ หนึ่งกิโลถึง หนึ่งกิโลครึ่งนะครับ หมูบางชิ้นอาจจะยังเกาะกันอยู่นะครับ ก็พยายามคนให้ตัวซอสเนี่ยคลุกเคล้าให้ทั่วหมูทุกชิ้นนะครับ อ่า เราจะหมักไว้แบบนี้เป็นเวลาครึ่งชั่วโมงครับ ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ ก่อนที่จะใช้นะครับ ให้เรานำมาแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ เวลาที่เราไปย่าง ไม้เสียบลูกชิ้นจะได้ไม่ไหม้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเสียบหมูกันเลยนะครับ ไม้ที่เราแช่น้ำไว้นะ นี่ นี่ครับ ก็เสียบเลย ระวังมือด้วยนะครับ หมูอาจจะมีความลื่นนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นหมูหมักนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราเสียบไม้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปแช่เย็นไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มกันครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาทำน้ำจิ้มแจ่วกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องเคี่ยวน้ำมะขามเปียกก่อนนะ เรานำน้ำมะขามเปียกนะครับ มาตั้งไฟครับ ตอนนี้น้ำมะขามเปียกเราเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เนื้อปลาร้าบดตาพาทองนะครับ นี่แพคเกจจิ้งสะอาดนะ อืม กลิ่นหอมมากๆ นี่นะครับ เดี๋ยวผมใส่ไปหนึ่งช้อนนะครับ ใส่ไปเลย ขอเพิ่มอีกหนึ่งช้อนแล้วกันนะครับ ใส่สองช้อน จากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบทานปลาร้าสุกนะครับ เราก็นำมาเคี่ยวกับมะขามเปียกแบบนี้เลยนะครับ ในขั้นตอนนี้ กลิ่นหอมมากๆ โอเค ตอนนี้เดือดแล้วนะครับ ปิดเตาเลยครับ เดี๋ยวเรายกลงพักไว้ให้เย็นนะครับ ตอนนี้นะครับ เนื้อปลาร้าเคี่ยวน้ำมะขามเปียกของเรานี่ก็เย็นตัวดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราผสมน้ำจิ้มแจ่วเลยนะครับ อันนี้ผมก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปครับ จากนั้นก็ใส่น้ำมะนาวลงไปครับ เดี๋ยวเราจะทำการละลายน้ำตาลมะพร้าวก่อนนะครับ ตอนนี้ส่วนผสมของน้ำตาลมะพร้าวละลายดีแล้วนะครับ ผมก็จะใส่น้ำปลาร้าภาทองลงไปครับ ใส่ไปสักหนึ่งช้อนนะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบปลาร้านะครับ สูตรนี้นะครับถูกใจแน่นอนเพราะได้รสชาติแบบอีสานแท้ๆบ้านเฮานะครับ อร่อยคักเลยนะ อ่า ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ ผมก็จะใส่พริกป่นลงไปครับ ตามด้วยข้าวคั่ว คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปย่างหมูกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้ก่อไฟก่อเตาเรียบร้อยแล้ว ถ้าไฟแรงนะครับ ให้เราเอาขี้เถ้ามากบๆหน่อยนะครับ อย่าใช้ไฟแรงมากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพลิกไม่ทันนะ เดี๋ยวหมูเราจะไหม้ซะก่อนนะครับ หลังจากที่ดูวิธีการทำหมูย่างปลาร้าไปแล้วนะครับแถมน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันนิดนึงนะครับสำหรับเมนูในสูตรนี้นะครับผมจะคำนวณแบ่งเป็นสองตารางนะครับตารางแรกก็จะเป็นในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็อีกตารางหนึ่งครับจะเป็นหมูย่างปลาร้านะครับแล้วผมก็นำสองส่วนนี้มารวมกันอีกตารางหนึ่งนะครับตารางที่สามนะครับเป็นตารางที่รวมหมูย่างปลาร้ากับน้ำจิ้มแจ่วนะครับขายเป็นชุดมาดูในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วก่อนนะครับน้ำจิ้มแจ่วของเรานะครับวัตถุดิบของเราเนี่ยก็จะมีในส่วนของน้ำมะขามเปียกน้ำตาลมะพร้าวนะครับแล้วก็แน่นอนครับรสชาติที่แบบว่าอร่อยนัวสุดๆนะครับก็จะเป็นน้ำปลาร้าภาทองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยให้รสชาติแบบอีสานบ้านเฮารสชาติแบบอีสานแท้ๆเลยนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มความแบบ ความนัวมากยิ่งขึ้นนะครับผมใส่เนื้อปลาร้าบดภาทองด้วยนะครับก็จะเพิ่มความเปรี้ยวนะครับด้วยน้ำมะนาวนะครับกลิ่นหอมๆของข้าวคั่วแล้วก็ความเผ็ดของพริกป่นนะครับ เราจะใส่หอมแดงซอยกับผักชีฝรั่งซอยตอนที่เสิร์ฟนะหลังจากที่คำนวณมาแล้วเนี่ยผมชั่งน้ำหนักเนี่ยได้ประมาณสักห้าร้อยห้าสิบกรัมประมาณนะครับใช้เงินไปเจ็ดสิบสามบาทเดี๋ยวเราเอาตารางนี้ไปใช้คำนวณในตารางสุดท้ายนะครับต่อไปตารางที่สองนะครับจะเป็นหมูย่างปลาร้าจะมีในส่วนของหมูหั่นชิ้นนะครับอันนี้ถ้าเราใช้สันคอก็จะได้ความนุ่มด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้เราหมักเบกกิ้งโซดาอยู่แล้วนะเราจะมีน้ำสะอาดน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมนะครับแล้วก็ขาดไม่ได้เลยครับเสริมความหอมแบบนัวๆนะครับด้วยน้ำปลาร้าภาทองนะครับแล้วผมก็จะใช้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นขนาดหกนิ้วนะ หลังจากที่คำนวณมาแล้วนะครับผมเสียบไม้ละประมาณเจ็ดสิบกรัมนะครับไม้หนึ่งใช้หมูประมาณเจ็ดสิบกรัมได้ทั้งหมดประมาณนะครับประมาณเจ็ดสิบเก้าไม้นะครับก็ต้นทุนต่อไม้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสองบาทสี่สิบสามสตางค์ถ้าเกิดเราขายหมูย่างอย่างเดียวเนี่ยขายสักไม้ละห้าบาทก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเรา มีน้ำจิ้มแจ่วด้วยเนี่ยคือมันจะมีต้นทุนในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วผมแนะนำว่าให้ขายเป็นชุดดีกว่านะครับต่อไปมาดูนะถ้าเกิดเราขายเป็นชุดเนี่ยต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่หมูย่างปลาร้าผมใช้เจ็ดไม้ครับแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วเนี่ยตักใส่ถ้วยหรือตักใส่เป็นถุงน้ำจิ้มก็ได้นะประมาณสักห้าสิบห้ากรัมก็สักหนึ่งกระบวยเล็กๆนะครับต้นทุนอยู่ที่ประมาณยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบสามสตางค์มาดูราคาขายนะครับสมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายนะครับราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ห้าสิบสามบาทสี่สิบห้าสตางค์ผมขายชุดหนึ่งห้าสิบบาทครับ ขายห้าสิบบาทพอได้กำไรยี่สิบสามบาทยี่สิบเจ็ดสตางค์ เมนูนี้หลายคนชื่นชอบนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าปรุงออกมาแล้วเนี่ยแบบกลิ่นหอมนัวมากๆนะครับเพราะว่าสูตรลับของเรานะครับเราใช้น้ำปลาร้าภาทองรสดั้งเดิมนะครับสามารถทำได้หลากหลายเมนูเลยนะสามารถใช้น้ำปลาร้าตัวนี้ตัวเดียวเลยได้รสชาติพอดีแบบอีสานบ้านเกิดน้ำปลาร้าบ้านเฮาแซ่บนัวถึงใจ ร้านอาหารไม่ต้องเสียเวลาไปปรุงปลาร้าเองนะครับได้รสชาติคงที่ที่สำคัญ ปลอดภัยสำหรับลูกค้าเพราะว่าน้ำปลาร้าภาทองเนี่ยมีขั้นตอนการผลิตที่ได้มาตรฐานนะผ่านการฆ่าเชื้อแล้วก็ได้รับอย.เรียบร้อยแล้วด้วยหมดห่วงเรื่องพยาธิได้เลยนะครับน้ำปลาร้าภาทองมีแบบแกลลอนด้วยนะครับเหมาะสำหรับร้านอาหารแล้วก็ผู้ที่ขายอาหารคุ้มค่าประหยัดต้นทุนได้มากกว่านะครับนอกจากนี้นะครับถ้าเกิดใครที่แบบชอบแบบ รสชาติแบบคักๆนัวๆอยากให้ลองน้ำปลาร้าภาทองนัวโหน่งฉลากชมพูนัวกว่าเข้มข้นกว่าคักสุดๆเลยนะครับไปลองกันได้เลยนะครับสามารถหาซื้อน้ำปลาร้าภาทองได้ที่แมคโครบิ๊กซีแล้วก็ร้านค้าใกล้บ้านคุณทั่วประเทศนะครับใครที่ชอบหมูปลาร้าแบบนุ่มๆนะครับเวลาย่างไม่ต้องย่างแห้งนะย่างให้แค่พอสุกนะครับเนื้อเนื้อหมูย่างเนี่ยจะมีความชื้นอยู่ยังมีความฉ่ำอยู่นะครับจะได้หมูปลาร้าที่แบบนุ่มอร่อยเลยล่ะหมูย่างสูตรนี้เนี่ยตัวเนื้อหมูย่างปลาร้าเนี่ยรสชาติจะออกเป็นหวานนำนะ แต่ว่าเวลาทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยโอ้โหรสชาติลงตัวเลยครับได้ความเปรี้ยวเผ็ดหอมอร่อยมากๆนะครับก็สามารถปรับสูตรได้ตามความชอบลองนำไปฝึกทำดูนะครับสามารถนำไปประกอบอาชีพขายได้กำไร